สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตส่องบรรยากาศโมเมนต์พร้อมรีวิวคอนเสิร์ตในอาบูดาบีของ Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ K-pop กับการสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม ในปัจจุบันเรียกได้ว่า Blackpink คือเกิร์ลกรุ๊ปที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะพวกเธอค่ะได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในคอนเสิร์ตเดบิวต์ที่อาบูดาบี วงดนตรี K-pop Blackpink ประกอบด้วยสมาชิก 4 คน เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ได้โชว์การแสดงที่สนุกสนานเป็นเวลา 2 ชั่วโมงเต็ม และจะทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink รอบโลกต่อที่เอฮิทัสพาร์คในวันเสาร์ต่อหน้าผู้ชมเป็นหมื่นที่ตั้งตารออย่างตื่นเต้น สำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้แม้ว่าประตูจะเปิดในเวลา 18 นาฬิกา แต่แฟนๆ ที่รู้จักกันในนาม Blink ก็ได้มารอเข้าแถวที่ประตูตั้งแต่ 9 โมงกันเลยทีเดียว เพื่อรักษาจุดที่ดีในสถานที่จัดงาน ในขณะเดียวกัน Blink ยังสามารถดูมิวสิกวิดีโอของวงได้ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่ม ร้องเพลงและเต้นไปกับเพลงฮิตที่สุดของวง จนกระทั่งสาวๆ ขึ้นเวทีในเวลา 20:40 น.ค่ะ แบล็กพิ้งก์เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ด้วยแสงไฟเลเซอร์และดอกไม้ไฟ สวมชุดสีขาวแสดงเพลงฮิตอย่าง How You Like That จาก The Album ในปี 2020 เผยเสียงร้องที่หนักแน่นผสมผสานกับการออกแบบท่าเต้นที่น่าประทับใจ ซึ่งเป็นตรีมที่จะได้เล่นทั้งคืนค่ะ พิสูจน์ให้ทันทีว่าทำไมพวกเขาถึงได้รับความนิยมไปทั่วโลก จากนั้นก็แสดงต่อด้วยเพลงอื่นๆ เช่น Pretty Savage จากอัลบั้มเดี่ยวที่เปิดตัวในปี 2016 Square One ก่อนที่จะหยุดพักเพื่อพูดคุยทักทายกับแฟนๆ อาบูดาบี หลังพักยกพวกเธอแสดงต่อด้วยเพลง Don't Know What to Do Kill This Love และ Love Sick Girl ซึ่งจบด้วยลำแสงที่ลอยอยู่ในอากาศเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้คนที่อยู่ใกล้เวที อีกทั้งยังมีการสลับฉากก่อนที่วงจะกลับมาแสดงแสงเลเซอร์และหมอกอีกครั้ง แสดงเพลงฮิต Kill This Love ที่ประสบความสำเร็จในปี 2019 ซึ่งเป็นเพลงที่ติด 50 อันดับแรกในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ในช่วงพักอีกครั้งสาวๆได้พูดคุยกับแฟนๆ บอกว่าตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้มาอยู่ในอาบูดาบี โรเซ่บอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เจนนี่ประทับใจชายหาดของเมืองมากๆ และยอมรับว่าเธอไม่รู้เรื่องเอมิเรตส์มากนัก ก่อนที่จะมีการแสดง Lisa บอกว่าเธอรู้สึกพิเศษมากๆ สำหรับฉันมันแตกต่างจากคอนเสิร์ตอื่นๆที่เราทำ อย่างไรก็ตามก่อนจบคอนเสิร์ตในช่วงเวลาสุดท้าย วงนะคะยังได้ฉลองวันเกิดของโรเซ่โดยมอบเค้กและอวยพรให้เธอก่อนที่ดอกไม้ไฟจะดับลง ในขณะที่สมาชิกนะคะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยการกล่าวขอบคุณเป็นภาษาเกาหลีและภาษาอาหรับ แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของ BLACKPINK ในอาบูดาบี แต่กระแสตอบรับอันแรงกล้าที่พวกเขาได้รับจากแฟนๆที่รอคอยกันมา UAE ของพวกเธอมานาน มันไม่น่าจะใช่ครั้งสุดท้ายของเขาอย่างแน่นอน และนี่ค่ะก็เป็นรีวิวคอนเสิร์ตในอาบูดาบีของ BLACKPINK ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ฟังพร้อมบรรยากาศในงานนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ